ที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เปิดกันให้ถึงที่สุด เอากันให้ชัดๆช่องนี้มีองค์เดียว พูดคนเดียว จะกี่ร้อยคลิปจะกี่พันคลิป พระสมเด็จวัดระฆัง ต้องเด็ดขาดและยุติธรรมที่สุดดีขอบข้างให้ดูขอบข้าง คุณยุคโบราณรู้พระท่านทำเคยลูบๆคลำๆต่อๆกันมาหลายช่วงอายุคนขอบข้างสึกๆมนๆอย่างไรสิ้นคนทำเนี่ยขอบแน่นที่สุดคราบใครเก่าๆฝังแน่นคนทน เดี๋ยวพระพระยุคใหม่ๆห้าหกสิบปีจะมาลูบคลำทำให้ขอบข้างเป็นพระยุคโบราณไม่ได้ ดีพระต้องผ่านมือมาร้อยห้าร้อยกว่าปีร้อยห้าหกสิบปีแล้ว เนี่ย เหตุผลสำคัญคือพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญปูไต่นอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ ต้องมีต้องยัง รอยย่นสังขยา ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงหนึกหนึกนวลนวล นี่ผิวที่อยู่บนเนื้อ เป็นส่วนเดียวกันผิวฝ้าขาวเนื้อคือสิ่งเดียวกันอย่างเหลือเชื่ออย่างอัศจรรย์ ไม่ได้แยกกัน นี่ไม่ได้เป็นแป้ง อยู่บนผิว เนี่ยเป็นเป็นส่วนเดียวกันเป็นเนื้อ เป็นเนื้อเป็นผิวนี่คือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์แยกเสร็จเด็ดขาด มองเลยว่าพระสมเด็จวัดระฆังนี่ต้องตะแคงจะเห็นเป็นผิวฝ้าขาวนวลตอง นี่คือเป็นสิ่งอัศจรรย์ในพระสมเด็จวัดระฆัง ย้ำเลยพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ว่ายากทำเทียม นี่ นี่ถ้ามองใกล้ๆชัดๆบางทีก็ไม่เห็นผิวแป้ง ต้องตะแคงอันนี้คือเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่สุด ไม่มีในพระธรรมเทียมเนี่ยเนี่ย ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงหนึกหนึกนวลนวล พุทธศิลป์เนี่ย พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์คือทุกสิ่งทุกอย่างในพระสมเด็จพระระฆังผิดไม่ได้ ผิดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ถ้าผิดนิดเดียวไม่ใช่วัดระฆัง ต้องลื่นไหล ลื่นไหลไปหมด ทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อทั้งธรรมชาติริ้วร่องรอยทั้งขอบกระจก ทั้งขอบข้างในการตัด ต้องลื่นไหลต้องเป็นไปในทางเดียวกันลื่นไหลจึงจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ทั้งเนื้อ เนื้อมวลสารเนี่ยแข็งเป็นหินเนื้อยุคโบราณเนี่ยการตัดขอบในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่กล้าพูดเสียงดังๆ อย่าได้เสียสตังค์อย่าได้เสียรู้คนกันเลย ต้องเด็ดขาดให้ที่สุดให้ย้ำเลยเด็ดขาด ต้องเต็มร้อยเท่านั้นในพระสมเด็จวัดระฆังอย่าเต็มร้อย อย่าได้เสียสตังค์กันเลย ระวังอย่าได้เสียรู้คน เดี๋ยววัดระฆังบอกต่อๆกันได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียสตังค์ ระวังจะได้ไม่ต้องเสียรู้คน ห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้าน อย่าได้เสียสตังค์ห้าร้อยหนึ่งพันสองพันห้าพันหนึ่งหมื่นอย่าได้เสียสตังค์กันเลย พระสมเด็จวัดระฆังยากที่สุดมีน้อยที่สุด หายากยากแล้วก็ยากทำเทียม ออกมาพูดไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ไม่อยากให้ใครเสียรู้คน อยากให้คนเข้าใจในพระสมเด็จวัดระฆัง พระของท่าน สูงที่สุดแล้วก็ยากที่สุดในการทำเทียม ขอให้ระวังระวังกัน อย่าได้เสียสตางค์เสียดายอย่าได้เสียรู้คน สงสารอย่าได้เสียรู้คน เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องประสานสัมพันธ์กันทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อ ทั้งกรอบ อย่างอัศจรรย์ที่สุดพระสมเด็จวัดระฆังอัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งคือ พระแท้ทุกองค์มองดูคล้ายๆมีชีวิต อย่างน่าอัศจรรย์เป็นที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังเป็นเบื้องต้นเลย ขอให้ท่านไปพิจารณาให้ดีๆในพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดมีน้อย ท่านบรมครูยุคเก่าๆท่านได้สอนได้ ให้แนวทางมาอย่างถูกต้องที่สุดแล้วทำให้เราได้รู้ในพระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็แยกเสร็จ อันไหนของแท้อันไหนของเทียม ขอให้ท่านจงเชื่อธรรมอย่าเชื่อคนพูด ธรรมคือความจริง เล่าให้ลูกหลานฟังอย่าได้เสียสตังค์ลูกหลานอย่าได้เสียรู้คน ขอโชคดีวัดระฆัง